สวัสดีครับสวัสดีจอร์จนะครับ อันนี้นะครับเขานะครับก็จะ อัดคลิปนี้นะครับร้องเพลง Happy Birthday ให้จอร์จนะครับ เนื่องจากว่าวันเกิดเนี่ยไม่ได้อยู่ Happy Birthday กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าติดไปปฏิบัติธรรมนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาร้องเพลง Happy Birthday เวอร์ชัน ผ่าน Socialcam นะครับให้จอร์จนะครับ เมื่อจอร์จเป็นคนที่เป็นเพื่อนที่โอเคมากครับ ดีเป็นเพื่อนที่ดีนะครับเตรียมตัวฟังเลยนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to George ขอให้จอร์จมีความสุขมากๆนะครับ ในวันเกิดปีนี้นะครับทำสิ่งขอให้สมปรารถนาครับ